สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Injustice กันต่อนั่นเอง และเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับผมก็ดำเนินมาถึง part ที่ 24 กันแล้วนั่นเองนะครับ เรื่องราวนั้นดำเนินมาไกลมากๆนะครับผมและขอบอกเอาไว้เลยว่าแม่งโคตรเดือดโคตรมันนะครับ ตลอดเรื่องราวที่ผ่านมานะครับผมเราได้สูญเสียฮีโร่กันไปมากมาย และในวันนี้นะครับผมการต่อสู้ระหว่าง Amazo และเหล่าฮีโร่นะครับจะมาถึงบทสรุปกันแล้วนั่นเอง เรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไร เราจะเสียฮีโร่คนไหนเพิ่มไปอีกหรือไม่ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันนะครับ เราจะขอประกาศกิจกรรมกันแป๊บหนึ่ง ในตอนนี้นะครับผมมี Instagram กันแล้วนั่นเองครับ และเราก็นำหนังสือ comic book ทั้งหมด 3 เล่มมาแจกนั่นเอง จะแจกกันในวันนี้ ตอนกลางคืนเวลา 5 ทุ่มนะครับ จะลงผลใน IG นั่นเอง ซึ่งหากท่านผู้ชมคนไหนยังไม่ได้ไป Follow ผมใน Instagram เนี่ยก็แนะนำให้ไปกด Follow เลยนะครับ ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับอยู่นั่นเอง และเราก็จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยนะครับ ผมรีบไปกดกันเลยครับ และในตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟัง Injustice 2 ใน part ที่ 24 กันต่อเลยดีกว่านะครับ หลังจากการรวมตัวกันของเหล่าฮีโร่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแม้ว่าทุกคนจะรวมพลังกันแล้ว แต่ดูเหมือนว่าทุกคนนะครับผมก็ยังไม่สามารถต่อกรกับ Amazo ได้นั่นเองแบทแมนนะครับผมได้ถูก Amazo โจมตีอย่างหนัก ซึ่งพลาสติกแมนและลุกนะครับผมก็ได้เข้าไปถ่วงเวลา Amazo เอาไว้แบทแมนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าฮาร์ลีย์ควินนั้นได้เข้าไปดูอาการแบทแมนในทันทีเขายังหายใจอยู่นะ แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะหมดสติไป ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมสถานการณ์ในสนามรบนั้นจะไม่เห็นทางชนะได้เลย ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองครับผมเหตุการณ์ของเรานั้นก็ตัดไปที่ฝั่งของกอริลลาซิตี้ในห้องขังของ Professor ไอโวนั่นเองครับ ในตอนนี้เขากำลังดูกับสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมา ผลงานของ Amazo หุ่นรบที่เขาได้สร้างขึ้นนั่นเอง นี่พระเจ้า ฉันทำอะไรลงไป และในตอนที่ไอโวนั้นกำลังรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนี่เอง โอกาสในการแก้ไขนั้นก็ได้เดินทางมาถึง Animal Man นะครับผมได้ทำลายพื้นดินขึ้นมา และพาวิกเซนเจสันและเดเมียนนั้น ขึ้นมาหาทางแก้ไขกับเรื่องราวนี้ ได้โปรดเถอะ เราทำแบบนี้ไม่ได้ พวกนายต้องเดินทางออกไปเดี๋ยวนี้ พวกนายไม่รู้หรอกว่าการมาที่ของพวกนาย มันจะส่งผลอะไรบ้าง แต่ไอโวปีศาจที่คุณสร้างขึ้น มันกำลังฆ่าผู้คนอยู่นะ ฉันรู้เรื่องนั้นเป็นอย่างดีเลย แต่ลาสน่ะได้จับลูกของฉันเอาไว้ และถ้าฉันพยายามจะหยุดมันหรือปิดมัน เขาจะทำร้ายลูกของฉัน และส่งชิ้นส่วนของลูกฉันมาให้ฉันดูยังไงล่ะ ลาชอัลกูน่ะเป็นคนที่มุ่งมั่นและเอาจริงเอาจัง เพราะฉะนั้นเขายอมทำทุกอย่าง เพื่อที่ให้เขาบรรลุเป้าหมายของเขา เพราะฉะนั้นพวกเธอจงกลับไปซะเถอะ ได้โปรด การที่พวกเธออยู่ที่นี่ มันเสี่ยงต่ออันตรายกับครอบครัวของฉัน ไม่หรอกไอโว มันไม่อันตรายใดๆทั้งนั้น เดเมียนนั้นได้บอกความจริงให้กับไอโวฟัง ว่าครอบครัวของเขาน่ะตายไปแล้ว พวกเขาขัดขืนในตอนที่กองกำลังของเรากำลังจับเขามาที่นี่ พวกเขาถูกฆ่าตาย ฉันเสียใจกับเรื่องนี้ด้วย แต่ในตอนนี้นายต้องปิดไอปีศาจที่นายได้สร้างขึ้น ไม่นะ ไม่ พวกเขาจะตายไม่ได้ ไม่ ไอโว ฟังฉันให้ดี ปิดปีศาจที่นายสร้างขึ้นซะ เดี๋ยวนี้ ไม่ ฉันทำไม่ได้ มันมีอีกปัญหาหนึ่งยังไงล่ะ ฉันไม่สามารถทำมันได้ ถ้าฉันจะสามารถควบคุมไอหุ่นนี้ได้ นั่นหมายความว่าลาชอัลกูต้องตายไปแล้ว อเมโซน่ะ ถูกโปรแกรมมาให้ฟังแค่เสียงของลาชอัลกูเท่านั้น มันต้องมีอย่างอื่นบ้างสิ มันไม่มีวิธีจะหยุดอเมโซ แต่มันยังมีบั๊กบางอย่างในโปรแกรมอยู่นั่นเอง ฉันอาจจะทำให้เขาช้าลงได้ แต่แค่ช้าลงมันอาจจะยังไม่พอ ไม่มีฮีโร่คนไหนนั้นสามารถหยุดมันได้ เหล่าฮีโร่ที่ไปจัดการกับอเมโซน่ะได้ถูกจัดการลงเรียบร้อยแล้ว แต่เดเมียนนะครับผมก็ได้พูดสวนกลับมา ว่ายังไม่ทุกคนหรอก ยังไม่ใช่ฮีโร่ทุกคนที่พ่ายแพ้ลงไป และเดเมียนนะครับผมก็ได้ติดต่อไปหาคาร่าในทันที ในตอนนี้แบล็กอดัมได้ถูกจัดการลงแล้ววันเดอร์วูแมนก็เช่นกัน คาร่าในตอนนี้ฉันรู้ว่าเธอกำลังกังวลถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในตอนนี้โลกต้องการเธอ พวกเราจะพยายามทำให้มันช้าลงให้ เอาล่ะ ยังไงก่อนที่เธอจะมา เราก็ติดต่อกันไว้ก็แล้วกัน และคาร่านะครับผมก็ได้ติดไมโครโฟนในทันที เตรียมตัวที่จะออกไปจากหอคอยนี้ นี่แหละ ถึงเวลาที่ฉันจะออกจากหอคอยนี้สักทีแล้ว แต่ในตอนนั้นนะครับผมเผ่าอเมซอนนั้นก็ได้เข้ามาหาเธอ เธอคิดว่าเธอแต่งตัวแบบนี้เนี่ย เธอจะออกไปไหนกันสาวน้อย เพื่อช่วยคนอื่นยังไงล่ะ งั้นเหรองั้นก็เป็นเวลาที่ดีเลยล่ะ ดูเหมือนว่าเผ่าอเมซอนนะครับผมจะไม่ได้มาเพื่อหยุดเธอ แต่พวกเขามาเพื่อสนับสนุนเธอต่างหาก และนี่นะครับผมก็ถึงเวลาที่คาร่าของเรานั้น จะได้ออกปรากฏตัว และได้ทำสิ่งที่เธอควรทำมานานแล้ว นั่นก็คือการกอบกู้โลกใบนี้ยังไงล่ะ โดยเหตุการณ์ของเรานะครับผมตัดกลับมาที่การต่อสู้ ในตอนนี้เหลือฮีโร่ไม่กี่คนแล้วครับที่ยังยืนหยัดต่อสู้กับอเมโซได้พลาสติกแมนและลุกนะครับผมได้ถูกฮีทวิชั่นนั้นละลายตัวของพวกเขาไป และในขณะเดียวกันนี้เองไดอาน่าที่พยายามจะต่อสู้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะทำอะไรกับอเมโซไม่ได้เลย แต่ในช่วงวินาทีนั้นเองความหวังก็ได้มาถึงนะครับผมบูสเตอร์โกและบลูบีเทิลนั้นได้เดินทางมาที่นี่เอาล่ะในตอนนี้ถึงเวลาของ Blue and Gold ปฏิบัติงานแล้ว แต่ในตอนนั้นเองนะครับผมอเมโซนั้นก็ได้ยิงฮีทวิชั่นใส่บูสเตอร์โกกระเด็นไปหลายช่วงตึกในทันที โอเค ไม่เหลือบูสเตอร์โกแล้วฉันลุยคนเดียวก็ได้ จากนั้นนะครับผมบลูบีเทิลนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปจู่โจมอเมโซในทันที แต่ในช่วงวินาทีนั้นเอง ก่อนที่ดาบของบลูบีเทิลนั้นจะเข้าไปเสียบที่ร่างของอเมโซก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างนั้น พุ่งขึ้นมาและพาตัวอเมโซหายไปในชั่วพริบตา และสิ่งนั้นก็คือคาร่านั่นเองครับ เธอได้เข้ามาจู่โจมอเมโซด้วยความเร็วเหนือแสง จากนั้นก็พามันขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ เดเมียนในตอนนี้ฉันได้ตัวอเมโซมาแล้ว งั้นเหรอคาร่าพามันขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และคาร่านะครับผมก็จะได้พาเมโซนั้นบินขึ้นไปถึงดวงจันทร์เลยทีเดียวเหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่โลกบ้างนะครับผมในตอนนี้เหล่าฮีโร่นะครับผมได้ฟื้นตัวจากการต่อสู้แล้วแต่เรื่องราวการหายไปของอเมโซนั้นก็ยังเป็นเรื่องคาใจของทุกคนอยู่นั่นเองโดยบลูบีเทิลนั้นก็ยืนยันว่ามีบางสิ่งบางอย่างนั้นพาตัวอเมโซขึ้นไปข้างบนฟ้านั่นบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วมากๆโดยบลูบีเทิลนะครับผมก็อาสาที่จะบินขึ้นไปดูและเหตุการณ์ของเราก็ตัดไปที่ดวงจันทร์นั่นเองครับผมในตอนนี้คาร่านะครับผมได้เข้าซัดกับอเมโซโดยทีมฮีโร่ที่คอยดูอยู่เนี่ยเจสันและทุกคนก็สงสัยนะครับผมว่าเธอคือใครกันแน่แต่เดเมียนก็ยืนยันกลับไปว่าเธอคนนี้คือความลับและจะไม่มีการบอกข้อมูลใดๆต่อไปทั้งสิ้นเอาล่ะไอโวในตอนนี้เรามาหาวิธีในการจัดการกับอเมโซกันดีกว่าไอโวนั้นได้ตัดการเชื่อมต่อระหว่างราชอัลกูกับอเมโซไปและด็อกเตอร์ไอโวนั้นกำลังพยายามจะเปิดจุดอ่อนที่มีทั้งหมดซึ่งเดเมียนนะครับผมก็รีบติดต่อไปหาคาร่าในทันทีในตอนนี้พวกเรากำลังพยายามจะหาจุดเปิดให้เธออยู่นะและก่อนที่เราจะทำสำเร็จแล้วก็เธอช่วยซื้อเวลาให้หน่อยทำให้เขานั้นติดอยู่ในดวงจันทร์ก็แล้วกันแต่ดูเหมือนว่าต่อสู้ไปต่อสู้มาคาร่าของเรานะครับผมก็จะได้พลาดท่าให้กับอเมโซนั่นเองโดยคาร่านะครับผมได้ถูกอเมโซล็อกคอเอาไว้ได้และอเมโซนะครับก็กำลังจะทำสิ่งเดียวกับที่เขาทำกับซอสนั่นเองการเด็ดหัวของคาร่าออกมาซึ่งไอโวนะครับผมก็เร่งที่สุดแล้วในการจะหาจุดอ่อนของอเมโซให้แต่ในตอนนั้นเองอาตานาเซียนั้นก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่พวกแกกำลังทำอะไรกันเจสันนั้นได้หาข้ออ้างไปในทันทีนะครับผมอ๋อราชอัลกูให้พวกเรามาดูไอโวน่ะ ไม่แกอย่ามาโกหกฉันราชอัลกูไม่มีทางทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นพวกแกหยุดซะตรงนั้นอย่าขยับอาตานาเซียนะครับผมได้ชักปืนขึ้นมาขู่พวกเขาในทันทีฟังให้ดีอาตานาเซียฟังพวกเราก่อนคุยกันก่อนได้ไหม ไม่ฉันจะยิงพวกแกถ้าพวกแกไม่หยุดในการทำสิ่งอะไรที่แกทำอยู่ก็ตามแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ไอโวนั้นไม่สนใจอีกต่อไปแล้วครอบครัวของฉันได้ตายไปแล้วฉันไม่มีสิ่งใดไม่มีเหตุผลที่มีชีวิตอยู่ต่อและไอโวนะครับผมก็ได้ตัดสินใจกดปุ่มเปิดจุดอ่อนของอเมโซในทันทีและในช่วงวินาทีนั้นเองเสียงปืนก็ได้ดังขึ้นลูกกระสุนจากปืนของอาตานาเซียนั้นได้ปักเข้าไปที่หัวของไอโวปิดชีวิตเขาในทันทีแต่แน่นอนครับปุ่มที่ไอโวได้กดไปมันก็ได้ปิดชีวิตของแอนดรอยไปเช่นกันและในช่วงวินาทีนั้นเองครับผมลำแสงขนาดใหญ่ก็ได้พุ่งเข้ามาทำลายอเมโซและนั่นนะครับผมก็คือปืนของบลูบีเทิลนั่นเอง เธอเป็นไรไหมน่ะบลูบีเทิลนั้นได้เข้ามาช่วยคาร่าในทันทีแต่ดูเหมือนว่าในตอนที่บลูบีเทิลกำลังสนใจกับคาร่าอยู่นี่เองครับอเมโซที่ยังไม่สิ้นลายนั้นก็ได้เข้ามาซัดหน้าของเขาในทันทีแต่คาร่านั้นก็ได้เข้ามาหยุดเอาไว้และคาร่านะครับผมก็ได้จัดการอเมโซในทันที คาร่าฟังฉันให้ดี ในตอนนี้ Amazo นั้นถูกทำให้ช้าลงแล้ว แต่มันยังคงแข็งแกร่งอยู่ วัสดุที่ใช้สร้าง Amazo ขึ้นมาน่ะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นไทเทเนียมอลลอย เพราะฉะนั้นมันสามารถถูกทำลายได้ และปัจจัยในการทำลายมันก็คือความร้อนสูง หรือไม่ก็ใช้ความเย็นในการทำลายมัน และสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เธอมีอยู่แล้วนั่นเองครับ สิ่งที่คาร่ามีเกี่ยวกับความร้อน มันก็คือ Heat Vision นั่นเอง และความเย็นก็คือลมหายใจเยือกแข็ง และคาร่านะครับผมก็ได้ใช้ 2 สิ่งนี้ในการทำลาย Amazo โดยเธอนะครับผมได้ปล่อย Heat Vision ไปใส่ Amazo ก่อนนั่นเอง จากนั้นก็ได้แช่แข็ง Amazo พร้อมกับเข้าจู่โจมซัดเข้าไปที่หัวของ Amazo ทำลายมันในทันที และเมื่อบลูบีเทิลได้สติขึ้นมานี่เองครับ เขาก็จะได้เห็นกับชุดของคาร่าอย่างเต็มๆ โอ้ไม่ ในตอนนี้โลกของเรามี Super Girl แล้วอย่างนั้นเหรอ และในตอนนี้นะครับผมตัวตนของคาร่านั้นก็ได้ถูกเปิดเผยแล้ว เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามชมได้ใน part หน้าเลยนะครับ ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย